กุ้งกุ้ง เฮ้ยกุ้งเลยกลับ ไอ้ที่ตีหนีบนะหนีบหนีบกุ้งหนีบมันจะไหม้เลยตัวนะ
สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ชื่อร้านริมน้ำหมูกระทะซีฟู๊ดนะคะ
ตักกุ้งให้ผู้ความ อันนี้ตักกุ้ง
อันนั้นก็อันนี้แล้วนี่
ต้องมีสามสิบไม่ไม่ไม่อันเดียว เหรอ เอาไปการก็ได้มันเป็นการติดตะกร้าแค่อันเดียวต่อโต๊ะ เอาไหม ที่ที่ใช้ก็ได้ ต้องให้อันเดียว
อันนี้ก็จะมีแมงดาแล้วก็มีกุ้งนะคะ
กุ้งไม่ต้องน็อกเลยเขา แต่ตัวมันไม่โต
เขาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีปู
เราน็อกแฮกมาแล้วเอา มาไปไป
หอย
ไปเที่ยว
มีทุกอย่างเลย
นี่นะยี่เขามี
นี่เขาเขามาให้อีกแล้ว
ก็น็อกเนี้ย
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่มันใหญ่แล้วเนี่ย
อันอันอันนี้มันไอ้นี่แล้วนะ
ไหนไหน พี่ไปไปนู้นน่ะน้ำแข็งอยู่ตรงนู้นน่ะไปน็อกมันน่ะ
อ่ะไม่มีกุ้งนะ นี่ผมกำลังจะไปขายกุ้งกุ้งไม่มี
ไม่มี เขาให้ปล่อยหมดแล้ว
เขาจับมาตรงนี้หมดแล้ว
แบบนี้เออเขาไปตักมา เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้กำลังน็อกกุ้งอยู่นะคะ
ทำเองแม่งเองเลย
อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านอาหารนะคะ ที่น้องหอมมาทานนะคะ ตอนนี้ก็มาดูที่เป็นสลัดนะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ น้ำอัดลมโค้กน้ำเปล่า น้ำส้ม น้ำแดง น้ำเขียว ตอนนี้เขาก็กำลังย่างหมูอยู่นะคะ อันนี้เป็นคอหมูย่างนะคะ หมูย่าง หมูย่างเกาหลีพี่แซว อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ มีแซลมอน แล้วก็มีปลาปลาลอนดี้ มีเช่งจี้ มีเนื้อ มีมีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีตับ มีไส้กรอก ลูกชิ้น อู้ ของนี่มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ น้ำก็มีหลากหลายอย่าง น้ำตาลสดเหรอ น้ำตาลสด ชาเขียวมะลิ ต้ม ไม่มีอัญชันบลูเบอร์รี่ด้วย โอ้ ของหวานก็มีเยอะมาก คือตู้ไอติมนะคะ เดี๋ยวลองแน่นอน อะไรอะน้ำจิ้ม อันนี้น่าจะเป็นซุปต้มยำนะคะ อันนี้เป็นปูผัดผงกะดี โอ้อันนี้เป็นปลานะคะ ก็ปิดไว้นะคะ เราก็ปิดกลับนะคะโอ้ปลาเป็นตัวตัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ไก่ซอสเกาหลีนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นโถและนะคะ เขาจะปิดไว้นะคะ นี่เลยจะปิดแบบนี้เลยนะคะ แล้วน้องหอมก็จะมาเปิดนะคะ ฝั่งนี้มีอะไรเอ่ย แกงเขียวหวานนะคะ ขนมจีน เส้น เส้นหมี่ นี่ก็จะเป็นข้าวผัด เมนูแต่ละอย่างคือแบบว่าน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ มีทั้งเกี๊ยว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ อันนี้ก็ที่ถ้วยจานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอส มะเขือเทศนะคะ นี่อะไรไม่รู้ อ๋อ สปาเกตตี้ แล้วก็ซอสมะเขือเทศราด โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ ขนมจีบ อันนี้เป็นหนังไก่นะคะ ตอนนี้เราก็ย่างกุ้งแล้วนะคะ อันนี้อาหารที่โต๊ะเรานะคะ มีทั้งปูเลย มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ มาแล้ว นี่นะคะ โอ้เยอะมาก อาหารเยอะจริงๆนะคะ ตอนนี้ คือกุ้งนี้ย่างไปบางส่วนแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่ตรงริมน้ำเราอยู่ที่ตรงข้างในนะคะ
กุ้งกุ้ง เฮ้ยกุ้งเลยกลับ ไอ้ที่ติดหนีบนะหนีบหนีบกุ้งหนีบมันจะไหม้เลยตัวนะ ก็ใช่ไง เดี๋ยวเอาลงได้แล้วมั้ง เอาลงไปเลยอ่ะ
อันนี้มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
เอาสุกๆหน่อย
เอาย่าง
ไม่ต้องย่างหรอกเดี๋ยวกินยาก
นึ่งมาแล้ว
เขาสุกมาแล้วอืม เอาพิจวันนะ
The food here. Nice.
โอเค thank you thank you
All right. Make it
thank you
Oh, okay. Ah, me too. Don't worry.
ตอนนี้คือเรามาอยู่ที่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวถ่ายอีกด้านหนึ่ง นั่นไงแม่น้ำเจ้าพระยาใครก็เห็น นะมิตรวันกับนั่น โอเค นั่นน่ะโต๊ะหน้าว่างริมแม่น้ำเจ้าพระยา หอมโต๊ะนั้นน่ะว่างริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าไม่ต้องนะ อ๋อก็ต้องเปิดฝาเลย น้องหอมน่ะน้องหอมเรือด่วน พี่พรถ้าไอ้หอยเนี่ยถ้าพี่พรจะใส่ชีสอ่ะต้องเอาชีสที่เป็นถ้วยอ่ะใส่ลงไปในหอย แต่มันเยอะวางไม่ได้ละลายต้องคีบใส่อย่างเดียว ใช่ วางบนหอยอ่ะ
สวยมากเลยหมูนะคะ คอหมูย่าง นี่แหละเป็นชิ้น
ที่นี่คนที่นี่คนต่างชาติมากินเยอะมากเลย
ใช่
รีบกินไปไหนนะ
นี่เลยนะคะ
นี่ตะวันหาอะไรอ่ะ
รอนี่
อ๋อ
ของที่ไม่เคยเจอไง
จริงๆถ้านั่นนะไปเอาเนยอ่ะพี่พร มันมีเนยก้อนน่ะ ไม่รู้มีเนยก้อนหรือเปล่า
จริงๆต้องย่างหอยให้สุกก่อนแล้วก็ค่อยเอาชีสมาใส่ มันจะ
ไม่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใส่ชีสนี้หรอก ไอ้มันมันต้องเป็นเนย
เป็นเนย
เนยเหลืองๆอ่ะ อืม อร่อยมากเลยนะครับเนี่ยขนมจีนแกงไก่ ได้ตัวที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยมัน มันไม่นั่นมา ลองกินลองกิน ว่าอร่อยจริงไหม ครับใส่ อร่อยไหม อร่อยหวานนี่ มันไอ้นั่นนะหวานหวานอ่ะ
อืมอร่อยอร่อยดี
นี่ขนมจีน กินกิน
นี่พี่ตะวันกำลังปิ้งไอ้นี่อยู่
เดี๋ยวพี่จะมาต้องเก็บเผือกนะ เดี๋ยวเขียนให้ เดี๋ยวเขียนให้
อู้เรือมา หอยเชลล์ หอยเชลล์อบชีส เตาหมูกระทะ อันนี้ก็จะเป็น
ได้ตัวที่มัน มันเป็นเป็นอยู่ตัวเล็ก
ไก่พันอ้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเป็นอ้อยอุ้ยอุ้ย ตกร่วง สงสัยต้องใช้มือแล้วล่ะ อืม อร่อยดีค่ะ ร้อน เมื่อกี้ทำพี่ป้อนให้นะคะอร่อยมากเลยตอนนี้มาอีกจานหนึ่ง นี่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับแกงเขียวหวานอร่อย ขนมจีนแกงเขียวหวาน
ต้องระวังไก่ น้ำมันเข้มข้นมากเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่หวานไม่เหมือนกับที่ ตอนนั้นสั่งมานี่โอ้โห นึกว่ากินขนม
เมื่อวานเราสั่งไก่มานะ
ใช่นึกว่ากินขนม ตอนนี้พี่พรกำลังแกะกุ้งครับนี่ตะวันแกะปู
Oyster.
เขากินหอยเชลหอยเชลล์ กินหอยเชลล์ ก็กินเอ่ออันนี้เป็นกุ้งกุ้งเผานะครับจริงๆของเรากุ้งโตๆกว่านี้แต่บังเอิญ ผมไม่นั่งผิดโต๊ะก็เลยโดนยึดของกุ้งเพราะเขาย่างไปแล้วไปนั่งโต๊ะคนจีนเฉย น้องคนจีนขาสั้นขาวๆตัว
นี่ชิ้นนี้นะคะ
Yeah, this one.
อืม
The one look like oyster.
อ๋อ โอเค
That oyster tastes very good. That one. That from here in shell.
Shell oyster
Tesco.
อร่อยไหมครับพี่ตะวัน
Yummy.
โอเค เพราะฉะนั้นที่ที่นี่ประทับใจไหมครับ กูดกูดกูด
I like this one.
อ่าเดี๋ยวอย่างเดียวไม่มีทุเรียนใช่ไหมครับ นี่อร่อยแป้เลย คุณอะไรอ่ะ
ร้อนก็ร้อน เจริญหูเจริญตามากเลย
ใช่ที่นี่ดีมากเลย เมื่อกี้ยิ่งดีเลยนะหอมโต๊ะที่ที่ไปนั่งอ่ะ ที่เราจะไปนั่งอ่ะนั่นอ่ะโอ้โหใส่สั้นชุดจูเลย อยู่ในคลิปนี้แล้ว สวยๆทั้งนั้น น้องหอมชอบอย่างเลยครับ เจริญหูเจริญตา มีแต่ต่างชาติมาทานครับ ที่นี่ติดริมเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเลย น้องหอมน้องหอมยิ้มอย่างมีความสุข happy happy
เจริญหูเจริญตาเปิดหูเปิดตาเลย
เจริญหูเจริญตาที่นี่มันมี ชาวต่างชาติวัยรุ่นมากินไง น้องหอมชอบสาวๆสวยๆหน้าหอย
This,
หอยเชลหอยเชล
this is shell. For me, it uh, think about Nang Long, Hoi Nang Long shell. Almost the same. Almost the same.
โอเค
That's good.
มีตะวันเขาไปช้อนกินชอบมาก เหมือนกินพิซซ่าเลย มีชีสด้วย
Oh yeah. Look like pizza.
เอ่อมิสวันพูดว่า look like พิซซ่าคือคล้ายคล้ายๆกันนะครับ
Look like
ดูแล้วคล้ายๆกันนะครับ
taste like look like a taste like almost the same.
น้องหอม enjoy eating อยู่เลยนะครับ อ่า ที่นี่มีแต่ชาวต่างชาติครับ มาเต็มเลย สาวๆวัยรุ่น
And
สวยๆกันนั้น นะครับดู
ตอนนี้ก็
ให้ดูให้ดูให้ดูครับเอ้ย ขาวๆทั้งนั้นแหละครับ ละลานตา
uh, what up French fry. Shell with French fry.
อืม อืม มิสวันชอบ ไปแล้ว แล้วช้อปปิ้งครับเหมือนนักร้องมาจากเกาหลีเลยครับ เซลาเฮโย เอา ล้น หอยเชลล์
I tell you
เชล
เอ๊ะ
อันนี้คือหมูคอหมูย่างนะคะ
ใช่ใช่ ไม่มันมีหอยเชลล์กับเอ็นหอย
อร่อยมาก
เอ็นหอยก็เป็น scallop ครับ scallop ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อเนื้อเนื้อเนื้อแน่นๆกลมๆ อันนี้หอยเชลล์จะมีไอ้สีส้มๆอ่ะ ก็คือตรงแบบเหมือนเหมือนกับไข่มันนะแต่ว่าไม่ใช่ไข่ โอเค
ตอนนี้เราก็แมงดามานะคะ จะมาย่าง
ลองหยดหยดกระเป๋า
แมงดาทะเลนะ
โยนใส่กระเป๋าพี่ตะวันละ
มันมันจะสุกอะไรมันสุกก็นั่นแหละนะ
แมงดาทะเลนะครับที่ตัวนี้ครับ ไข่มีไข่แมงดาไหมครับหอมแหวกดิตรงในนั่นน่ะ
เดี๋ยวเวลาแกะแล้วแบะ
อ่าเราเราไม่ใช่ตรงนู้นดิ แง้มไว้แล้ว ตรงแง้มไว้แล้วอ่าเปิด เห็นไหมเป็นไข่แมงดาไหมครับ ข้างในเป็นไข่เลยครับ
ว้าว
ว้าวเดี๋ยวเรารอสุกนะครับหมุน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 ให้พิจารณา อ๋อ ชอบไหมน้องหอม ไข่แมงดา
แต่น้องหอมยังไม่กินนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำยำ ยำไข่แมงดาให้ดูนะครับ
อันนี้ก็มันลงใช่ไหม
ไม่ไม่ความร่วงดิความไม่ไม่
เอาเดี๋ยวไก่
ไข่ร่วง
ไก่ลืม
น้องหอมจะไปคว่ำไข่ครับ
โอ้ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไข่มันตกลงไป ไข่ก็บอกแล้วอย่าคว่ำไข่แมงดามันตก
ไก่
ใช่ ไข่แตกใช่บอกแล้ว
น้องหอมไม่รู้
หลายลูกเลย เพิ่งเพิ่งไปย่างเพิ่งไปย่าง
ถูกแล้วเนี่ยกินได้
อ๋อเหรอเอาวางนี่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 เนาะโอเคครับอันนี้แตกกระจุยอยู่ อ๋อขอบคุณครับ
จริงๆคือเขาสุกแล้ว
อ๋อน้องหอมไม่รู้ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจำให้ดูมันยังแตกอยู่นะครับเพราะมันร่วงไปหลายลูก อ่ะฮะ sorry
โอ้ไปว่าจุ๊กจุ๊กจุ๊กได้ไง
โอเคตอนนี้เป็นยำไข่แมงดาแล้วครับ ลองกินกันได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยว
รสชาติดี รสชาติดีคุณตะวันต้องลอง
พี่ตะวันกินไหม
คุณตะวันกินไหม
อ๋อแสดงกินดิกินดิต้องร้องมาถึงต้องกินนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวผม
ทำไมไม่ดึงดึงออกมาเลยมันไม่ได้เลย อ๋อไม่ได้แค่นั้นเอง
เดี๋ยวผมให้อ่าโอเคอ่ะให้พี่พรลองกินดู ไปเลยครับอ่าเดี๋ยวนี้ต้องลองกินดูก่อนนะ
เดี๋ยวเพิ่ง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 ปากเข้าปากดิเดี๋ยวดิ
นี่มาแล้วเอาน้องหอมกินเปล่า
อ้าว นึกเอากินเลยครับ
เฮ้ยน้องหอมกินไม่ได้
เดี๋ยวจะพี่เดี๋ยวก็เอานี่ เป็นไงหน้าตาพี่บอลถึงไม่ไม่สู้เลย
ไม่มันจะมันมัน
พี่เอา
หน้าอย่างนี้จะใช้สารให้ใครดูได้เนี่ย
มันจะมันมันนี่ต้องกินอย่างนี้ครับ
มันต้องรสจัดๆเพราะว่าไม่งั้นมันจะเหม็นคาว
อืม อืม
อ๋อนี่คือเปรี้ยว
อร่อยไหม
อร่อย มันจะมันมัน
เอามิตรวันลองชิมดูดิ
โอเคแล้วไปถ่ายน้ำตี
ใส่น้ำพริกนี้ไปน้ำจิ้มนี้มาก็ได้
หน้าตาคนที่ไม่ชอบก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ
น้องหอมเคยกินแล้วกินไม่ได้แพ้
ใช่ค่ะน้องหอมแพ้น้องหอมก็จะไม่กินนะคะ
Yes, many I ate with.
รสชาติเป็นไงคะ
มันมันนะ
Yeah, it's okay.
มันมัน
กินได้ทานได้แสดงว่า
ปกติ รสชาติของมันเลย
กินได้ทุกอย่าง
When you eat and you
ตอนนี้นะคะน้องหอมก็ทานเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คือฝนฝนตกด้วยนะคะ เพราะว่ามันถ่ายไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันตอนกลางคืนนะคะ
อะไรนะ
ตอนนี้คืออิ่มมาก
อะไรฮะ
คือตลกมากเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ ถ้าไม่มีบัตรอันนี้ออกจากร้านไม่ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้คือน้องหอมทานเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาบอกว่าถ้าไม่มีบัตรอันนี้ออกจากร้านไม่ได้ พี่เขาก็เลยเอามาให้นะคะ เดี๋ยวเราออกไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะน้องหอมก็ออกมาจากร้านแล้วนะคะเขาบอกว่าไม่มีบัตรนี้ออกมาไม่ได้ เมื่อกี้เกือบแล้วนะคะ จะลุกออกมาแล้ว แต่ว่าพี่เขาบอกว่าต้องมีบัตรอันนี้ เดี๋ยวรู้ว่าเขาต้องทำยังไงนะคะ ตรงนี้เขามีที่คีบตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางออกแล้วนะคะเรามาดูกันว่าเขาให้ทำยังไง อ๋อเขาให้ แล้วก็เขาเอาบัตรไป แต่ว่าเขาไอ้ที่เอาเหรียญเขาอะใส่เข้าไปแล้วก็ถึงจะออกมาได้นะคะ ตอนนี้น้องหอมก็อยู่ที่ข้างนอกร้านเขาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ อาหารอร่อยมาก ที่นี่ก็จะเป็นตรงลานจอดรถนะคะ รถจอดเยอะมาก ฝุ่นยังปล่อยๆอยู่นะคะ เพราะว่าคิดว่าฝนไม่ตกแล้วจริงๆฝนยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้เราจะไปที่รถกันนะคะ กลับแล้ว บ๊ายบาย